ทำไมอามาไนริกะถึงปังขนาดนี้ร่างหล่อเลี้ยงดวงดาวหรือเซโชไทเธอเป็นนักเรียนธรรมดาอยู่ชั้นปีที่สองนะครับ โดยตัวเธอเองเนี่ยมีคุณสมบัติเป็นร่างหล่อเลี้ยง หล่อหลวมกับท่านเทนเกนนั่นเอง ซึ่งเป็นผู้ใช้คุณไสยที่มีอายุยาวนานถึง หนึ่งพันสองร้อย ปี งานอดิเรกของริโกะนี่ก็คือเน้นเล่นกีฬาแบดมินตัน อาหารโปรดก็คือโซโตฟูเป็นอาหารฝรั่งเศส คนที่ทำก็จะเป็นแม่บ้านนะครับ ซึ่งแม่บ้านคนนี้ก็คือเป็นคนที่เลี้ยงริโกะมาตั้งแต่เด็กเลยก็ว่าได้ พ่อแม่ญาติพี่น้องก็คือจากไปโดยไม่รู้สาเหตุชาติตระกูลเลย แต่ก็มีเหตุการณ์ที่น่าเศร้าอย่างหนึ่งก็คือการที่เธอเป็นร่างหล่อเลี้ยงดาวทำให้เธอเนี่ยไม่ได้ออกไปไหนมาไหนไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรอย่างนี้เลย ซึ่งสิ่งเดียวที่ทำให้เธอ happy ก็คือการได้ไปโรงเรียนก็คือจะได้เจอเพื่อนเพื่อนฝูงอะไรต่างๆนะครับได้ปาร์ตี้กับเพื่อนอย่างมีความสุขสุขสันต์แสนดี เกโทและโกโจได้รับภารกิจพิเศษให้มาคุ้มครองริโกะผู้ที่จะเป็นเซโชไทร่างหล่อเลี้ยงดาวให้กับท่านเทนเกน ในภารกิจครั้งนี้ก็จะมีศัตรูมากมายก่ายกองเลย โดยกลุ่มแรกจะเป็นกลุ่มนักสาปแช่งก็คือเป็นกลุ่มคิว เป็นกลุ่มที่อยากจะล้มล้างผู้ใช้คุณไสยให้ออกไปจากโลกนี้ทั้งหมดนะครับ และกลุ่มที่สองก็จะเป็นลัทธิบางเซ เป็นลัทธิที่บูชาท่านเทนเกนแต่ไม่อยากให้ท่านเทนเกนเนี่ยไปหล่อหลวมกับสิ่งแปลกปลอมกัน เมื่อรับภารกิจมาแล้วทั้งสองคนก็ได้ไปพิทักษ์ปกป้องริโกะกันนะครับ แต่ริโกะได้ขอร้องอาตมาว่าขอไปบอกลากับเพื่อนๆที่โรงเรียนก่อน แต่ในระหว่างนั้นเองนักล่าค่าหัวที่ชื่อว่าโทจิได้ถูกจ้างโดยลัทธิบางเซ ได้ทำการตั้งค่าหัวให้กับริโกะนะครับโหเป็นบุญตามากทำให้นักสาปแช่งหลายคนเนี่ยจำนวนมากเนี่ยมาไล่ฆ่าล่าค่าหัวริโกะกันอย่างกับมาล่าสมบัติล่าทอง แต่ทั้งหมดแล้วทั้งนี้ทั้งนั้น แต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าแผนการที่โทจิเนี่ยตั้งค่าหัวก็เป็นไปตามแผนของโทจิ เพราะว่าเมื่อสิ้นสุดเวลายุติตั้งค่าหัวแล้วโกโจจะทำการคายมุเกนพร้อมในขณะนั้นเองที่พาตัวริโกะไปเที่ยวเนี่ยโกโจก็ไม่ได้มีเวลาพักหายใจเลยที่จะหยุดพัก เพราะว่าในขณะนั้นเองคือก็คือโกโจเนี่ยปลดปล่อยอาคมอยู่ตลอดเวลาก็อาจจะจะทำให้มีการเหนื่อยล้า คือเปิดยิ่งกว่าผับปิดน่ะกูบอกแค่เนี่ยเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอย่างกับเซเว่นไม่มีพงไม่มีพักเลย จนกระทั่งนะครับวินาทีสุดท้ายโทจิที่รอจังหวะให้โกโจเนี่ยปลดปล่อยมุเกนเขาก็ได้ใช้โอกาสนั้นโจมตีในเสี้ยววิใส่ที่หัวใจของโกโจ ส่วนเกโทเนี่ยได้พาริกะนะครับให้ไปหล่อหลวมกับท่านเทนเกนพอดีจังหวะนั้น ซึ่งในระหว่างนั้นเองก็ทำให้ริโกะเนี่ยก็คือคิดลึกนึกได้นะครับการที่ริโกะเที่ยวกับเกโทและโกโจด้วยการทำให้ริโกะไม่อยากรวมกับท่านเทนเกนก็คือไม่อยากสลายหายไปกับท่านเทนเกนอยากจะใช้ชีวิตสุดสนุกสุดมันอวตารสุดเหวี่ยงนะครับและทันใดนั้นเองเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน ก็ได้ปรากฏขึ้นอยู่ตรงหน้านะครับผมโทจิเนี่ยหลังจากที่ต่อสู้กับโกโจไปแล้วแล้วทีนี้โกโจเนี่ยพ่ายแพ้ไปก็ได้มาสังหารริโกะต่อไปนะครับก็คือศพที่สองผ่านมาเลย ทำให้เกะโทเนี่ยต้องเรียกวิญญาณมังกรสายรุ้งเป็นวิญญาณต้องคำสาปที่เก่งที่สุดของเกะโทในตอนนั้นแล้ว แต่ก็พ่ายแพ้ให้กับโทจิอย่างง่ายดายนะครับ แต่โทจิเนี่ยไม่สามารถทำการฆ่าเกะโทได้ เพราะว่าถ้าฆ่าผู้ควบคุมวิญญาณต้องคำสาปแล้ว ก็คืออาคมจะถูกปลด ก็คือจะทำให้วิญญาณต้องคำสาปจำนวนมากเนี่ยมาถาโถมที่โทจิ โทจิเนี่ยจึงปล่อยเกะโทให้มีชีวิตอยู่ไปนะครับผมก็คือรอดตลอดกาลชีวิตมั่นคงยืนยาวคงกระพันไม่เหมือนกับโกโจนะครับ เขาตั้งใจที่จะฆ่าโกโจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และในไม่กี่นาทีผ่านมาก็เกะโทเนี่ยก็ได้ฟื้นขึ้นมาพร้อมยาพาราสิบกล่องนะครับ หลังจากการต่อสู้ระหว่างโกโจและโทจิเนี่ยจบลงไป และนี่ก็คือจุดจบของอามาไนริกะนั่นเองนะครับ ก็คือเสียใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับเกะโทในตอนนั้น แต่ก็ move on มาได้แล้วก็กลายเป็นคนชั่วที่สุดในโลก